สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมอีกเช่นเคยกับ NERQ ช่องที่จะพาทุกคนไปเนิร์ดกันเรื่องเกมสำหรับเนื้อเรื่องในครึ่งแรกนี้นะครับ นอกจากจะมี 2 บทแล้ว แล้วก็ยาวมากๆด้วย ผมนั้นจะพยายามย่อยให้กระชับ แล้วก็เข้าใจให้ได้มากที่สุด แต่ก็ยังจะเก็บรายละเอียดให้ครบถ้วนด้วย ยังไงถ้าทุกคนฟังแล้วชื่นชอบ หรือมีคำแนะนำยังไง ก็คอมเมนต์พูดคุย กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ถ้ายังไม่ได้กดติดตามกัน ก็ฝากช่องเล็กๆ นี้ไว้ด้วยนะครับ Richmanshop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมรับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richmanshop นะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เรานั้นได้เดินทางกลับมาที่เมืองรากูน่า แต่บรรยากาศในเมืองตอนนี้มันทั้งอึมครึม ผู้คนก็ดูหม่นหมอง ซึ่งเป็นการเปิดเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะครับ เพราะการกลับไปที่เดิม แต่บรรยากาศเปลี่ยนไปแบบนี้เนี่ย มันทำให้ความรู้สึกแบบว่าไม่น่าไว้วางใจเป็นอย่างมาก ซึ่งสาเหตุที่เราเดินทางกลับมาที่เมืองลากูน่าเนี่ย ก็เพราะต้องการตามหาคาเทเทีย เพราะคาเทเทียนั้นน่าจะเป็นคนเดียวที่มีพลังในการเปิดผนึก Civilization Capsule หรือแคปซูลอารยธรรม อันที่เราได้มาหลังจบ quest ออกัสตาที่เซปติมงนั่นเองครับ ซึ่งตามข้อมูลจาก Thesis System เนี่ย รายงานว่า Civilization Capsule จะเปิดได้ต้องใช้พลังของเลเวียธาน ซึ่งเกี่ยวข้องกับคาเทเทียโดยตรงนั่นเอง นอกจากบรรยากาศในเมืองลากูน่านั้นจะอึมครึม ก็ยังมีรายงานอีกว่าระดับคลื่นทะเลแถวนั้นมันผันผวนแปลกๆด้วย แต่ในตัวเมืองก็ยังมีการแสดงของคณะละครเล่ร่อนอยู่ ซึ่งนำทีมโดยพี่แบลนและก็น้องล็อกเซีย โดยเนื้อหาการแสดงนั้นก็แฝงไปด้วยแนวคิดเรื่องการต่อสู้กับโชคชะตา เพื่อเอาชนะอุปสรรคเพื่อกำหนดอนาคตของตัวเอง อะไรทำนองนี้ แต่เรื่องที่น่ากังวลกว่าก็คือ ข่าวลือเรื่องความฝันประหลาดที่แพร่กระจายไปในหมู่ชาวเมืองลากูน่า โดยเฉพาะชาวลากูน่าดั้งเดิม โดยหลายคนนั้นฝันเห็นภาพการล่มสลายของอาณาจักรโบราณ หรือฝันว่าตัวเองนั้นจมลงไปในทะเลสีดำ แต่ที่แปลกก็คือพี่แบนแล้วก็ร็อกเซียรวมถึงคนนอกเนี่ยกลับไม่ฝันอะไรแบบนี้เลย แล้วก็นอกจากเรื่องความฝันก็ยังมีข่าวลืออื่นๆอีก ทั้งเรื่องที่ว่ามีคนเห็นทาเซตดิสคอร์ดโผล่มาแถวนั้น แล้วก็มีคนเห็นวิญญาณบรรพบุรุษในป่ารอบๆเมืองด้วย มันยิ่งทำให้บรรยากาศในเมือง ดูแบบว่าตึงเครียดเข้าไปใหญ่ แม้คณะละครจะพยายามแสดงสร้างขวัญกำลังใจ แต่ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นัก แถมก็ยังมีการพูดถึงเรื่องของเสียงเพลงไซเรนอีก ที่เริ่มฟังดูคล้ายๆกับบทสวดของ The Order แล้วในขณะเดียวกันนั้น จู่ๆตัวเราเองก็เจอเรื่องแปลกๆกับตัว เหมือนกับโดนหลุดเข้าไปในดินแดนแห่งความฝัน แล้วก็ได้ยินเสียงของเจ้าคริสโตโฟโล แล้วก็เห็นแผ่นหินที่เขียนว่า ผู้ที่เข้ามาจงละทิ้งความหวังทั้งปวง หลังจากนั้นก็มีฝูง Tacet Discord ดาหน้ากันเข้ามา แต่ก็ไม่จู่โจมเราแต่อย่างใด เอาแต่พูดถึงประตูสวรรค์และคำว่า Harbinger ด้วย และก่อนที่เราจะฟื้นจากดินแดนแห่งความฝัน ก็เห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถือปืนและมีปีก แล้วก็พูดว่าเลเวียธาน ฉันจะมอบความตายของเธอให้กับแกเอง และพอตัวเราตื่นขึ้นมา ก็ได้คุยกับแบรนด์และล็อกเซอีกที ก็ยิ่งชัดเจนว่ามันเป็นความฝันประหลาดแบบเดียวกันกับที่ชาวลากูน่าเผชิญอยู่ ตัวเรานั้นรู้สึกไม่ดีเลยตัดสินใจมุ่งหน้าไปหาคาเทเทียทันทีที่ Invert Tower ซึ่งเมื่อมาถึงหอคอยกลับหัว เราก็ได้เจอกับแคนทาเรล่าที่นั่น ซึ่งแคนทาเรล่าก็เพิ่งมาถึงและบอกว่าเธอมาที่นี่เพราะคาเทเทียนั้นนัดเจอจะคุยเรื่องสำคัญกับเธอ แต่จู่ๆเราก็ได้ยินเสียงปืนแล้วก็กระจกแตกจึงรีบพากันไปดูที่ในตัวหอคอย แต่สิ่งที่น่าขนลุกก็คือสภาพเหตุการณ์ตรงหน้าเนี้ยมันตรงกับภาพที่เราเห็นในนิมิตเป๊ะๆเลย ซึ่งการตายของคาเทเทียก็ค่อนข้างแปลกประหลาด เพราะอย่างแรก Tacet Mark ของเธอมันยังกระพริบอยู่ แต่กลับตรวจไม่พบเจอคลื่นความถี่ ซึ่งปกติแล้ว Resonator หรือผู้มีพลังพิเศษเนี่ยพอตายคลื่นความถี่จะต้องหายไป และสิ่งที่แปลกต่อมานั่นก็คือ เรื่องของดาบคาเทเทียนั้นถือดาบอยู่ แต่กลับไม่มีแม้แต่ร่องรอยการต่อสู้เลยส่วนเรื่องของกระจกที่แตกออกมาก็แปลกมากๆ เพราะ Invert Tower แห่งนี้ถูกปิดผนึกเอาไว้ ถ้ามีคนนอกเหนือจากตระกูลฟิซาเลีย ยังไงคาเทเทียก็ต้องรู้ตัวล่วงหน้า แล้วที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ เรานั้นพบปลอกกระสุนปืนที่ตกอยู่ ซึ่งมันก็เต็มไปด้วยคลื่นความถี่ของ Dark Tide ทำให้เรานั้นเริ่มประติดประต่อเรื่องราว โดยตั้งข้อสังเกตว่า หรือผู้หญิงที่เราเห็นในนิมิตนั้น ที่ดูเหมือนจะใช้พลังของ Dark Tide เนี่ยอาจจะเป็นฆาตกรที่ฆ่าคาเทเทีย และอาจจะเป็น Harbinger อีกคนก็เป็นได้ ซึ่งก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะต้องตามร่องรอยคลื่นความถี่ของ Dark Tide ที่ฆาตกรทิ้งไว้ด้วยจมูกอันน้อยนิดของเจ้าแอบบี้เพื่อตามล่าหาความจริง แต่การตามร่องรอยของ Dark Tide เนี่ยก็ไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่นักนะครับเพราะเหมือนจะมีอะไรบางอย่างมาขวางทางเอาไว้ แถมตัวเรานั้นก็เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดี มีอาการแปลกๆ ซึ่งก็น่าจะเป็นผลมาจากพลังของ Dark Tide นั่นเอง และตรงบริเวณนั้นเราก็ได้พบกับเอวิดิอุสซึ่งเขาก็กำลังติดตามบุคคลลึกลับคนหนึ่งอยู่ที่ถูกเรียกว่า Discord Slayer ลักษณะก็คือมีผมสีเงิน ตาสีม่วง แล้วก็สวมผ้าคลุม ซึ่งเอวิดิอุสเชื่อว่าเธอคนนี้แหละที่เกี่ยวข้องกับการระบาดของ Tacet Discord ครั้งล่าสุดในลากูน่าเอวิดิอุสเล่าว่าการระบาดของพวก Tacet Discord นั้นมันเกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่ตัวเราเดินทางออกมาจากเซปติมง พวกมันก็คือ Tidespawn หรือร่างแยกของ Dark Tide สร้างความเสียหายกับ Genesis Nexus สำคัญของเมือง จนต้องอพยพชาวเมืองส่วนใหญ่ไปหลบที่อเวลาโดวอลซึ่งเป็นที่หลบภัยใต้ดินของตระกูลมอนเทลลี่ ข้อมูลที่น่าสนใจก็คือ มีคนเห็น Discord Slayer คนนี้อยู่ท่ามกลางฝูง Tacet Discord หลายครั้ง แถมการปรากฏตัวของเธอก็มักจะมาพร้อมกับเหตุการณ์วุ่นวายแบบนี้ตลอด ด้านตัวเราก็นึกขึ้นมาได้ว่าตอนที่เจอเธอครั้งก่อน ก็เคยสัมผัสได้ถึงคลื่นความถี่ Dark Tide จางๆจากตัวของเธอเหมือนกัน ซึ่งระหว่างที่คุยกับเอวิดิอุสก็เหมือนจะเป็นการเปิดใจระบายออกมานิดหน่อยว่า เหตุที่เขามาที่นี่เนี่ยก็เพื่อจะหนีไปจากชะตากรรมที่ถูกทำนายเอาไว้ที่เซปติมง ตัวเขาเองอยากจะกำหนดเส้นทางชีวิตของตัวเอง ไม่อยากเป็นไปตามคำทำนาย ซึ่งตัวเราก็ให้กำลังใจไป และพร้อมที่จะสนับสนุน ในที่สุดด้วยเป้าหมายที่ดูจะเกี่ยวข้องกัน เราทั้งสองคนก็เลยตัดสินใจร่วมมือกัน เพื่อตามล่า Discord Slayer โดย เอวิดิอุสเสนอให้ใช้ Anchor Stone วัตถุพิเศษจากเซปติมง เพื่อติดตาม Thundering Mephis ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างมาจาก Dark Tide และคาดว่า Discord Slayer คนนี้ก็กำลังตามล่ามันอยู่ด้วยเช่นกัน การติดตาม Thundering Mephis ก็พาเราทั้งสองคนนั้นเข้าไปสู่สถานที่ที่ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อนในรากูน่า มันก็คือมิติพิเศษที่เรียกว่า Paradimensional Tacet Field พอเข้าไปในนั้น ตัวเราก็ถูกพลังบางอย่างแยกออกจาก เอวิดิอุสทันที และเราก็ได้ยินเสียงของ Discord Slayer ดังขึ้นมา เตือนว่าที่นี่นั้นคือกับดัก ซึ่งเราก็ระแวงว่าเป็นการช่วยจริงๆ หรือว่าเป็นกับดักของเธอกันแน่ เพราะเสียงของผู้หญิงคนนั้นเหมือนจะช่วยและยังชี้จุดอ่อนของ Thundering Mephis ให้เราอีกด้วย หลังกลับออกมาเราก็ได้พบกับเอวิดิอุสพอดี เขาเล่าว่าเขาเห็นภาพมายาเป็นร่างลึกลับร่างหนึ่ง เรียกตัวเองว่าคาลิกูล่าซึ่งเป็นหนึ่งของทอราล่าที่โหดเหี้ยมในประวัติศาสตร์ของเซปติมงที่เกี่ยวข้องกับ Dark Tide อย่างลึกซึ้ง แล้วตามตำนานเนี่ยมีแค่ Harbinger เท่านั้นที่ควบคุม Dark Tide ได้ เพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติม เราเลยลองใช้พลังจิตสัมผัสกับร่องรอยของ Dark Tide ที่เหลืออยู่ ซึ่งเมื่อใช้พลังจิต เรากลับได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือและความวุ่นวายแว่วๆมาจากเอเวอราโดวอลซึ่งเป็นเสียงของซานิและก็คาร์ลอตตาทำให้เรารู้ว่าตรงที่แห่งนั้นมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น เราทั้งสองคนก็เลยรีบมุ่งหน้าไปที่อเวลาโดวอลทันที พอไปถึงที่นั่น การอพยพผู้คนก็ยังดำเนินไปอย่างเรื่อยๆ และดูเหมือนทุกอย่างจะยังควบคุมได้ แม้ว่าตัวเราจะสัมผัสได้ถึงพลัง Dark Tide ที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆในบริเวณนั้นก็ตาม แต่แล้วก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ เพราะมีรายงานผู้บุกรุกปรากฏตัวขึ้นจริงๆ ซึ่ง Discord Slayer ก็อยู่ที่นั่น และกำลังต่อสู้กับพวกมันอยู่พอดี แต่เหตุการณ์กลับพลิกผันไปอีก เมื่อเฟลิโกปรากฏตัวขึ้น แต่ท่าทีของเขานั้นดูผิดแปลกไปจากปกติมากๆ และก็กล่าวหา Discord Slayer อย่างรุนแรง และเรียกชื่อของเธอว่า Galbrena ว่าเป็นปีศาจนำความพินาศมาให้ แล้วก็สังหารผู้ติดตามของเขาไปหมด ก่อนที่จะโจมตีเธอทันที จุดที่น่าสังเกตมากๆก็คือ Discord Slayer นั้นเลือกที่จะยืนรับการโจมตีของเฟลิโกเพื่อปกป้องคนบริสุทธิ์ก่อน แถมเฟลิโกคนนี้ก็ยังเรียกร้องให้ตัวเรานั้นมอบ Civilization Capsule ให้กับเขา ซึ่งอ้างว่าจะใช้มันเปิดประตูสู่สวรรค์อันศักดิ์สิทธิ์ ด้านตัวเรานั้นก็มองออกทันทีว่านี่ไม่ใช่เฟลิโกตัวจริง และตะโกนถามไปว่าแกไม่ใช่เฟลิโก แกเป็นใครกันแน่ ตัวปลอมก็ตอบกลับมาว่า เป้าหมายของพวกเขาก็คือความอยู่รอดและความเป็นอิสรภาพของชาวรินาซิตา การต่อสู้หลังจากนั้นก็เปิดเผยความจริงว่าเฟลิโกที่เห็นอยู่นี้คือตัวปลอมจริงๆ แล้วมันก็คือแกนกลางของ Dark Tide ที่มีความสามารถพิเศษในการปลอมตัวเป็นมนุษย์ได้ และเป้าหมายที่แท้จริงของพวกมันก็คือการช่วงชิงเอา Civilization Capsule ไปนั่นเอง พอเราได้ล่วงรู้ความจริง การต่อสู้เพื่อปกป้องแคปซูล แล้วก็กำจัดเฟลิโกตัวปลอมนั้นก็เลยเริ่มขึ้นอย่างดุเดือด
我が主の祝福を受けたアウィディウス、神に仕えたまえ。
私は決して聞きません。脅迫者殿、これを。
ตัวเรานั้นได้หลุดเข้ามาใน Sonorosphere ของ Civilization Capsule ในนั้นเสียงของ imperator ก็ดังขึ้นมานำทาง แล้วก็อธิบายว่านี่เป็นข้อความเสียงที่บันทึกไว้ล่วงหน้า ซึ่งจะทำงานก็ต่อเมื่อมีผู้ก่อตั้งเข้ามาณที่แห่งนี้ imperator อธิบายต่อว่าแคปซูลนี้ไม่ใช่แค่วัตถุโบราณธรรมดา แต่มันบรรจุข้อมูลแกนกลางที่ imperator แยกออกมา ในตอนที่ตัดสินใจรวมร่างเข้ากับเลเวียธาน เพื่อเป็นเหมือนแผนสำรอง หรือเป็นหลักประกันเอาไว้ ในนั้นมันบันทึกเรื่องราวต้นกำเนิดความทรงจำที่เก่าแก่ที่สุดของอารยธรรมรินาซิต้าเอาไว้ โดย imperator เล่าประวัติศาสตร์ ฉบับที่ไม่เคยมีใครรู้ให้ฟังว่า จริงๆ แล้วตนเองเป็นผู้นำทางผู้คนล่อนเล่ สร้างรินาซิต้าขึ้นมา แต่แล้วเลเวียธานซึ่งไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาด แต่เป็นเหมือนเงาสะท้อนของอารยธรรมนั่นเอง ที่เกิดจากด้านมืดของมนุษย์ ได้แทรกซึมเข้ามาตั้งแต่ยุคแรกๆ โดยแอบอ้างชื่อของ imperator สร้างปาฏิหาริย์ปลอมๆ แล้วก็ค่อยๆ ครอบงำจิตใจของผู้คน การต่อสู้ระหว่าง imperator กับเลเวียธานในอดีตนั้นรุนแรงมาก จนทำให้เกิด Dark Tide ครั้งแรก หลังเหตุการณ์นั้นทำให้ imperator นั้นเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง แล้วก็ตระหนักว่าทั้งตัวเองและเลเวียธานนั้น ต่างก็พยายามจะกำหนดรูปแบบแห่งอารยธรรม imperator ก็เลยเกิดความคิดใหม่ว่าอนาคตที่แท้จริงเนี่ยมันควรจะเป็นสิ่งที่ประชาชนเลือกเอง ไม่ใช่ถูกกำหนดโดยพลังอำนาจใดๆของใคร ด้วยความคิดนี้ imperator ก็เลยตัดสินใจว่าจะทำในสิ่งที่คาดไม่ถึง นั่นก็คือเลือกการที่จะผสานรวมกับเลเวียธาน โดยใช้ตัวเองเป็นเหมือนภาชนะหรือเครื่องพันธนาการ เพื่อควบคุมแล้วก็ศึกษาเลเวียธานจากข้างใน รับเอาความมืดของมันเข้ามาเพื่อทำความเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของมันให้ได้ในที่สุด การเปิดแคปซูลนี้จึงถูกออกแบบมาอย่างซับซ้อน เพื่อปลดแอกตัวเองออกจากอำนาจศักดิ์สิทธิ์หรือ Divinity ที่ครอบงำมานาน และเอาชนะเงาที่เกิดจากอารยธรรมของตัวเองให้ได้ ซึ่งเลเวียธานก็จะพยายามเข้ามาควบคุมชะตากรรมของรากุน่าอีกครั้ง ผ่านบูปินข้อมูลสำคัญที่อยู่ในแคปซูลนี้ imperator นั้นทิ้งท้ายด้วยความหวังว่าในที่สุด มนุษยชาติจะสามารถเรียนรู้จากอดีต แล้วก็สร้างอนาคตใหม่ที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของพลังเหนือธรรมชาติเหล่านี้ได้สำเร็จ พอความถี่ของ imperator จางหายไป Discord Slayer ก็เดินเข้ามามอบวัตถุบางอย่างให้กับเรา ซึ่งเหมือนจะเป็นคลื่นความถี่ของคาเทเทียที่เธอเก็บรวบรวมเอาไว้ และ Discord Slayer ก็เปิดเผยความจริงเพิ่มเติมเกี่ยวกับคาเทเทีย ซึ่งเธอบอกว่าเธอนั้นพยายามจะช่วยคาเทเทียนะ ถึงแม้ว่าในทางเทคนิคคาเทเทียจะตายไปแล้ว แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะกลับมาได้อีกครั้ง แต่มีเงื่อนไขเดียวนั้นก็คือต้องสังหารเลเวียธานให้ได้ Galbrena ยังเผยแผนของเลเวียธานด้วยว่ามันพยายามจะขโมยพลังของเซนติเนลที่หลงเหลืออยู่ แล้วก็ซ่อนคลื่นความถี่แก่นแท้ของตัวเองเอาไว้ในอัญมณีชิ้นหนึ่ง ซึ่งตอนนี้บังเอิญไปตกอยู่ในมือของพวกกลุ่มแฟซิดัสนั่นเอง และ Galbrena ก็เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงว่า เธอคือผู้ที่ล้างแค้นและคอยตามล่าเลเวียธานมาตลอด และเธอยังรับรู้ถึงการปรากฏตัวของ Harbinger คนใหม่ด้วย ซึ่งนั่นเป็นภัยคุกคามอย่างร้ายแรง Galbrena อธิบายเรื่อง Harbinger เพิ่มเติม ซึ่งน่าสนใจมาก เธอบอกว่า Harbinger คือคนที่มีคลื่นความถี่ สอดคล้องกับอารมณ์ด้านมืดที่สุดของชาวรีนาซิตา อารมณ์เหล่านั้นจะทำหน้าที่เหมือนสมอ ดึงดูดพวก Tidespawn ให้ก่อตัวขึ้นในโลกจริง ยิ่งอารมณ์ด้านลบของ Harbinger รุนแรง และยิ่งอยู่ใกล้ Tidespawn มากเท่าไหร่ พวกมันก็จะยิ่งพัฒนาให้เก่งขึ้น และก็สามารถเลียนแบบลูกลักความคิดความทรงจำของคนนั้นๆได้ เหมือนที่เฟลิโกตัวปลอมทำนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการที่ Galbrena ใช้ตามล่าเลเวียธาน ก็คือการฆ่า Tidespawn แล้วก็ดูดซับความรู้ความทรงจำที่ตกค้างของพวกมัน เธอติดตามเรามาตลอด เพราะรู้ว่าตัวเรานั้นมีแคปซูล และพวก Tidespawn หรือ Harbinger จะต้องพยายามเข้าใกล้ตัวเราเพื่อแย่งชิงมันไปแน่ๆ แต่การที่แคปซูลมันดันเปิดออกตอนที่เราและเอวิดิอุสสัมผัสพร้อมกันเนี่ย มันก็ทำให้เกิดคำถามใหญ่ขึ้นมาทันที ว่าเอวิดิอุสนั้นอาจจะเป็น Harbinger คนใหม่ก็เป็นไปได้ แต่ Galbrena เองก็ยอมรับว่ายังสงสัยอยู่ แต่ก็ตั้งข้อสังเกตกลับไปว่า จริงๆ ตัวเราเองก็มีพลัง Dark Tide อยู่ในตัวเหมือนกัน ไม่ใช่เพียงแค่เอวิดิอุสคนเดียว ถึงจะยังมีความไม่ไว้วางใจกันอยู่บ้าง แต่เมื่อเห็นเป้าหมายร่วมกัน นั่นก็คือการหยุดเลเวียธานแล้ว เราทั้งสองก็ตกลงร่วมมือกันอย่างเป็นทางการ ซึ่งเมื่อออกมาจากมิตินั้นได้ ซานิกับคาร์ลอตตาก็บอกว่าเอวิดิอุสนั้นออกมาจากมิตินั้นได้ก่อนเราอีก แต่ท่าทีของเขานั้นดูไม่ค่อยสู้ดีนัก ซึ่งเมื่อกาบินาใช้พลังจิตติดตามก็ทราบความว่าเอวิดิอุสนั้นกำลังรุดหน้าไปที่เทสซาเลโอเฟล เราและกาบินาจึงรีบมุ่งหน้าไปที่นั่นทันที ระหว่างทางที่บินไปที่เทสซาเลโอเฟลก็มีเวลาสั้นๆที่ทำให้เราได้คุยกันกับกาบินาทำให้เราได้รู้ว่าพลังของกาบินานั้นเหนือชั้นกว่า Resonator ทั่วไป และพลังต่างๆ อย่างเช่นปีก ก็ได้มาจากการดูดพลังจากพวก Tacet Discord นั่นเอง เธอสัญญาว่าถ้ามีโอกาสเธอจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับเธอให้มากขึ้น ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ที่เทสซาเลโอเฟลก็ค่อนข้างวิกฤต เพราะคนในตระกูลฟิสเลียนั้นถูกกลืนกินไปเป็นจำนวนมากกิลเบอร์โต สมาชิกคนสำคัญของตระกูลฟิสเลียที่กำลังจะกลายเป็น Tidespawn ก็กำลังร้องขอให้แคนเทเลล่าหยุดความทรมานของเขา และรักษาความเป็นมนุษย์ของเขาไว้ในความตาย ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากมากของแคนเทเลล่า แต่ยังดีที่บริเวณตรงนี้ได้กำลังเสริมจากพวกอะโคไลท์ที่นำทีมโดยน้องฟีบี้ทำให้เราและกาบิน่านั้นมีเวลาแยกออกไปเพื่อไปตามหาเอวิดิอุสต่อ ซึ่งตอนนี้จิตใต้สำนึกของเอวิดิอุสนั้นได้จมลึกลงไปใน Dark Tide และกำลังถูกตัวตนและความทรงจำของทรราชอย่างคาลิกูลาครอบงำโดยสมบูรณ์ แต่ภายในนั้นเอวิดิอุสก็ต่อสู้ดิ้นรนอย่างสุดความสามารถเช่นกัน จนกระทั่งเอวิดิอุสได้เห็นเด็กสาวผู้หนึ่งปรากฏตัวต่อหน้าเขา เด็กคนนั้นก็คือกาบิน่าตอนเด็กที่ก็ถูก Dark Tide แปดเปื้อนเช่นกัน เอวิดิอุสพยายามจะหยุดเด็กคนนั้น แต่สุดท้ายก็ได้แต่เฝ้ามอง และเห็นว่ากาบิน่าตอนเด็กนั้น ใจเด็ดใช้พลังของ Dark Tide กลับไปทำลายตัวของมันเอง ซึ่งทำให้เอวิดิอุสผู้ที่ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตาของ Dark Tide จึงตัดสินใจทำเรื่องที่ไม่คาดคิดเช่นกัน
私の物語で人々に希望を与えるため、この槍に誓って我が盟友を守り、全ての邪悪を打ち砕く。黒潮の造物は私が吸収します。私を殺せばラグーナは安全です。
アビディウス！
漂白者殿、もう時間が。
デビルハンター、黒潮の中で私はあなたを理解しました。この力を託します。どうか願いを私の分まで。
約束しよう。お前の無念は私が受け取った。これより共に奪い返そう。
この哀れな人間がまさか最後に運命を超越するとは。しかしなぜ恨みを持ち込むのでしょう。潮流の運命の前では皆等しく役者なのです。
ท้ายแล้วเอวิดิอุสยอมสละชีวิตของตัวเองเพื่อหยุดยั้งการแพร่ระบาดของ Dark Tide ในลากูน่าพร้อมกับการปรากฏตัวของเจ้าคริสโตโฟโล Keybearer ที่น่าหยุมหัวที่สุดในตอนนี้มาพูดยียวนกวนประสาทเราพร้อมเชิญชวนให้เรานั้นก้าวเข้าสู่การแสดงฉากสุดท้ายของบทประพันธ์ของมันที่จะเกิดขึ้นที่เซปติมงและมันก็จากไปทันที Galbrena มอบนกกระเรียนกระดาษที่เอวิดิอุสทิ้งไว้ให้กับเราแม้เธอจะสัมผัสได้ว่าเอวิดิอุสเป็นเพียงสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นโดย Dark Tide แต่เธอก็เชื่อว่า Harbinger ที่แท้จริงนั้นต้องเป็นบุคคลที่มีตัวตนอยู่ซึ่งหมายความว่า Harbinger ตัวจริงคือคนอื่นส่วนข้อสงสัยที่ว่าทำไมแสงสว่างนำทางของท่านเซนติเนลนั้นไม่เปิดเผยร่างที่แท้จริงของเอวิดิอุสก็เพราะว่าตัวเอวิดิอุสนั้นได้สร้างความจริงในแบบฉบับของตนเองขึ้นมาแล้วความจริงที่ถูกกำหนดโดยความเป็นมนุษย์ของตัวของเขานั่นเอง เรานั้นรู้สึกเสียใจต่อชะตากรรมของเอวิดิอุสเป็นอย่างมากและให้คำมั่นว่าจะคงไว้ซึ่งปณิธานของเขาที่ว่าชะตากรรมนั้นสามารถกำหนดเองได้ในตอนนี้สถานการณ์รอบๆเทสซาเลโอเฟลและเมืองลากูน่านั้นก็ดูเหมือนว่าจะสงบลงบ้างแล้วเราจึงเดินทางมาสมทบกับแคนเทเลล่าเพื่อตรวจสอบซึ่งเพียงแค่ชั่วขณะเดียวที่เราชะล่าใจตัวเรานั้นจู่ๆก็โดน Dark Tide หลอกล่อและครอบงำด้วยเสียงของคาเทเทียให้เปิดประตูแห่งสวรรค์ Journeying Paradise ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างรอบข้างนั้นหยุดนิ่งแต่ Galbrena นั้นไหวตัวทันพร้อมกับสาดกระสุนเพลิงใส่พวกอสูร Dark Tide และ summon คิเมล่ามาโจมตีเราให้หลุดออกจากภวังค์ ซึ่งเมื่อได้สติขึ้นมาก็พบว่าผู้คนรอบข้างนั้นมีสีหน้าที่มองเราแปลกไปเตรียมพร้อมที่จะจู่โจมเราได้ทุกเมื่อแต่ก็ได้แคนเทเลล่าห้ามปรามและให้สติผู้คนพวกนั้นไม่ให้โจมตีเรา ซึ่งจากเหตุการณ์ครั้งนี้มันทำให้ Galbrena บ่งชี้ได้ชัดเจนว่า The Harbinger ที่พวกเราตามหากันอยู่นั้นจริงๆแล้วก็คือตัวเรานั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับเนื้อเรื่องบทแรกของ patch นี้ เอาจริงๆ บางปมที่พวกเราสงสัยมาตลอดก่อนหน้านี้ ปมมันก็เริ่มคลี่คลายไปบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังมีเนื้อเรื่องบทสรุปฉากใหญ่รอเราต่ออีก ยังไงก็รอติดตามสรุปเนื้อเรื่องที่กระชับ ฟังเพลินๆจากผม NERQ กันต่อด้วยนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ